กำลังเดินทางไป airport ฝรั่งเศสนะฝนตกพี่น้อง ฝนตกฝนตก ฝนตกจ้าเอาบรรยากาศการเดินทางเข้า airport เข้า airport ฝรั่งเศสพี่น้องอันนี้กำลังสิไปอัน สนามบินฝรั่งเศสจ้า ฝนตก Combien minutes?
Hein?
Combien minutes?
Combien minutes?
Combien airport เฟียโน
30 minutes.
30 minutes อีก30 นาที ฮอดสนามบิน ฮอดสนามบินฝรั่งเศสพี่น้อง ประมาณ30 นาที ซ้ำนี่เนาะจ้า <laughs> หวัดดีจ้าพ้อกันคลิปใหม่พี่น้อง บ๊ายบาย
Merde.
โอ้ รถติดติพ่อใหญ่ เบิ่งฝนตก ฝนติดเอาฝนติดพุ่นน่ะโอ้ยเว้าผิดเว้าถูกอีกละ รถติด บ่แม่นฝนติด <laughs> หาพ่อใหญ่ รถติด30 นาทีพุ่นน่ะ ขึ้นเครื่องประมาณบ่าย 3พี่น้องบ่าย 3ก็ไปเพื่อเวลาอยู่ อ้ายรถติดนี่ล่ะ พุ่นน่ะป๊าด บอกพ่อใหญ่เอ้ยอย่าสะล่าใจเด้อไปเพื่อเวลา ไปถ่าอยู่ในอันสนามบินดีกว่ามานั่งถ่าอยู่ในรถติด ยายบอกพ่อใหญ่เอาไว้ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดเพื่อไว้นะพี่น้อง รถติดอยู่นี่เป็นตาหน่าย กำลังสิเข้าสนามบินรถนี่ช่วงเนี่ยติด มื้อนี้วันเสาร์พี่น้องเอ๋ย หวัดดีจ้าสิมันสิยาวเนาะพี่น้องซ้ำนี่พี่น้องเดี๋ยวยายสิถ่ายลงมาให้เบิ่งเรื่อยๆจ้าหวัดดีจ้า